อืม
ขอแสดงความยินดีกับซ้อแอนอรดีและก็บอสบอยศิริชัยครับ เนื่องด้วยมื้อนี้ฤกษ์งามยามดีขึ้นบ้านใหม่
ค่ะ แม่น
บ้านอยุไสล่ะหลังนี้
บ้านของเพิ่นน่ะอยู่กรุงเทพตัวบ่าวโจ
เอาบ้านหลังนี้เท่าใดแล้ว
โอ้
หลายหลังแล้วเด้เนาะอืม
ยหลายหลังแล้ว เออ นี่แหละเพิ่นว่าวันนี้ฤกษ์งามยามดีทำพิธีขึ้นบ้านใหม่บ้านอีกหลังจากน้ำพักน้ำแรงของเรา
ครับ ครับผม
ของเพิ่นสองคนเออไว้พักแล้วก็ปักหลักไว้ที่กทม
อืม อืม
ขอบคุณขอบพระคุณทุกๆความรักความเมตตาและกำลังใจจากทุกๆท่านนะคะ
ครับ อื
แอนอรดีเพิ่นเป็นคนโพสต์เออแล้วบอสบอยเพิ่นก็เลยมาแชร์โพสต์ว่าจั่งซี้
ม ครับผม
เพราะแรงผลักดันของพี่น้องแฟนคลับที่ให้การสนับสนุนขอบพระคุณครับ
อืม
แฟนคลับเพิ่นบ้าน เอ ดี เพิ่นเหนียวแน่นคือหยังนี่สนับสนุนดีคือหยังนี่เออ
แม่นครับอืมก่อนอื่นเราสองคนก็ขอแสดงความยินดีเนาะ
ค่ะ
ครับผม อุ๊ยเอิ้นว่า
ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเงินทองผลเงินเข้าบ้านอุ้ยอยากหูบ้านเลขที่แน่เนาะ
ครับผม อ๋อ เราต้องส่องไปส่องไปส่องไปส่อง
เลขสิออกแล้วนี่เออถ้าตกเป็นทรง
เขาเอิ้นว่าคู่สร้างคู่สมอีหลีสองคนนี่ตั้งแต่คบกันมานี่มีแต่เขาเอิ้นว่า
คู่สร้างคู่สม อืม เรื่องดีๆนะ
เรื่องดีๆเข้ามาแล้วก็การงานความรัก
อ่า ใช่
ถือว่าเป็นปีที่สองคนเนี่ยคือเป็นปีที่
อืม
happy นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความรักเนาะก็ประสบความสำเร็จเบิดทุกอย่างแล้ว
happy งาน อ่า แล้วก็งานแต่งที่ได้จัดขึ้นเมื่อวันที่
อืม
ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา
ยิ่งใหญ่อลังการเด้อสมเกียรติอีหลีอ้อโอ้ได้ไปเนาะเป็นจั่งใดเล่าบรรยากาศให้ฟังแหน่
ยิ่งใหญ่ฉันก็ไป ไป เราแฟนคลับศิลปินก็ไปหลายหลายไปให้กำลังใจ
อืม
ฉันก็ไปพร้อมกับแพรวกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เอ่ยนี่ลุยก็ไอ้ต่อมตัว
เห็นเขาว่ายิ่งใหญ่อลังการคัก
ใหญ่ หูบอเพิ่นสร้างเบิดห้าล้าน
อืม
แล้วก็เออเดี๋ยวฉันสิเว้าต่อเนาะ
อืม
แล้วในงานนั่นก็คือ อุ๊ย ฉันไปเห็นเนี่ยคือ มีแต่คนสวยๆหล่อๆแต่งตัวสวยใส่ชุดแดงเนาะ
อืม
เออ แล้วมีพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ มีความเพิ่นมีความใจดีต่อแฟนคลับ
อืม อ๋อ
เพิ่นโต๊ะจีนแต่ละโต๊ะนี่ก็คือ พร้อมรับรองแฟนคลับที่ไป ไม่ว่าจะมาจากไหนก็ตาม
อืม
ถ้าบอกว่าอ่ามาจากแฟนคลับ อืมเพิ่นก็สิแยกให้ว่าไปนั่งหมองนี้เด้อมาจากแขกที่เพิ่นใส่ซองกะ
อืม อืมอืม อืม
โซนนี้เด้อจังซี่นะ แล้วทีนี้โต๊ะกะโต๊ะอันอิหยังก็โต๊ะจีน
ตุ๊จีน
อาหารเต็มโต๊ะ
อืม
ว่าแต่เฮามานั่งปุ๊บคนหนึ่งสองคนเขาเสิร์ฟเลยเด้เออ
อื
มีเครื่องดื่ม
ม
มีอาหารการกิน มีอะไรแบบว่า พร้อมเลยแล้วก็โต๊ะก็ว่างบักหลายจังซี่รอรอแฟนคลับ
อืม ประมาณว่า
มึงติล่ะ
เผื่อไว้
เพื่อไว้แมนแมนถ
ดีกว่ามันบ่พอ อืม เพราะว่าแฟนคลับเพิ่นหลายอยู่แล้วแล้วผู้ใดมา
ู ก แมน
ถ้าเป็นแฟนคลับมาแต่ไสเพิ่นต้อนรับเบิดจั่งซี้ซะอืม
แมนถูกถูกแล้วหอประชุมนี่ก็บักใหญ่หนึ่งเออ
ครับ
แล้วก็มีสองชั้นเนี่ยอู้แบบว่าโรแมนติกแบบอันนี้มากเลยมีความสุขคนไปเห็นแล้วก็สิมีความสุขอินแบบว่าโอ้
อืม อื
เหมือนในหนังในละครที่เขาจัดกันเลยเออนั่นแหละงานแต่งแบบนั้นแหละเออ
ม นั่นน่ะ โอ้เสียดายแท้บ่ได้ไปเนาะ
ฉันยังไม่ไปกินอืม
แล้วบัดนี้เป็นหยังคือมีดราม่าเรื่องสินสอด
ก็ดราม่าว่าไปกู้ไปอันนี้มาว่า
ว่าเช่าสินสอดมา
เออ เพราะว่า วันแต่งเนาะ
อืม
ก็มีอ่าคนเอาลงว่าอ่างานเงินสดเท่านี้ทองเท่านี้เพชรแล้วก็โฉนดที่ดินแล้วก็มีนาฬิกาใช่
อืม อืมที่ดินอ่า นาฬิกาโรเล็กก็มีสี่เรือน
ใช่แล้วทีนี้คนก็เลยอ่าเอาไปเอาไปโยงเอาไปเขียนข่าวว่า
รวมๆแล้วเป็นร้อยล้านอ่า
หมอลำร้อยล้านเออนางเอกหมอลำแต่งงานร้อยล้านแล้วคนไม่เชื่อไงสิบล้านเถอะว่าสัตว์
อืม แม่น อืม อืม
สิบล้านอีหยังสาวแต่ท้องเขาน่ะสิบร้อยร้อยร้อยบาทร้อยบาทคูณสามหมื่นสองก็เจ็ดละ
อืม ก็สาม สามล้าน โอ้ สามล้านไป
ไม่ ร้อยร้อยคูณสามมันเจ็ดล้านกว่าเลยนะแค่ทองอ่ะเนี่ย
บาทละ บาทละสามหมื
บาทละสามหมื่น่อ่ะอ่ะอ่ะฉันคูณ
นร้อยบาทกับสามล้าน
อ่ะฉันอ๋อฉันคูณให้สามหมื่นสองคูณร้อย
อ่า อ่า ร้อยร้อย
เออเออฉันนี่กะอันอันอันนั้นเนาะตกอันนั้นเนาะเออสามล้านแล้วก็บวกกับค่าแต่งอีกสี่ล้านก็เป็นเจ็ดล้านแล้วสาวโฉนดที่ดินน่ะอีกเป็นเท่าไรใบเป็นสิบใบ
คูณ นั่นสามล้านอืม อืม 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 เนาะ เออ
เออแล้วที่ดินอันใจกลางเมืองน่ะแค่ไร่หนึ่งนี่ก็เท่าไรล้านแล้วเด้
อืม แม่นขนาดนำบ้านนอกเราก็ยังแพงแล้ว
บางที่ก็เป็นร้อยเออ แมนอันนี้ก็คือที่ดินเพิ่นบักหลายหนึ่งจังซี่แหมเพราะว่าเพิ่นมักซื้อที่เด้บอดบอยน่ะ
อันนี้ในเมือง อืม ชุดเครื่องเพชรอีกเด้บ่ได้รวมแค่นั้นนะ
แมน ใช่ นาฬิกาโรเล็กล่ะเรือนละเท่าไรเจ้าว่า
นาฬิกาโรเล็กนี่ก็หลายล้านแล้วสี่เรือนน่ะเป็นล้านหลักอืม
พอได้แสนได้ล้านเออสี่เรือนน่ะนั่นแหละ รวมๆกันแล้วมันก็เกือบร้อยล้านจริงๆค่ะเพิ่นบ่ได้ขุดออกมาบ่ได้สมบัติเพิ่นนี่เพิ่นบ่ได้ขุดออกมาเด้เออมันก็แค่ส่วนน้อยสิแหม
อืม อืม และ แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะเพิ่นก็บ่ได้ให้หมู่เจ้าเชื่อ
เออ เออ
เพิ่นแต่งกันเพิ่นเขาเอิ้นว่า
เพิ่นแต่งกัน เพิ่นยินดีให้กันเนาะเพิ่นยินดีให้กัน
เพิ่นเพิ่นเออ เพิ่นยินดีให้กันอืม
เออจนอันบอดบอยเพิ่นออกมาไลฟ์สดครั้งสุดท้ายนั่นแหละฉันก็ได้บอกไปแล้วจนยายสวยแซวว่าเราถ่ายรูปกับเงินนะกองสี่ล้านสิเอาไปให้เขาอีหลีบ่เบิดนี้อีหลีบ่เพิ่นแซวนะเออมันก็หัวเราะอ๋อให้ซ้ำนั่นนึงจังซี่นะก็คือเพิ่นหานำกันนะเพิ่นก็หาได้หลายหลายกว่านั้นจังซี่แหมเออให้ตัวข่อยบ่งักเงินข่อยบ่เอาสมบัติออกมาเบิดจนว่าจังซี่นะเออจังซี้เขาก็ว่าเขาแบบว่าอวดนะเออเขาก็เลยดราม่าว่าอวดอืมอวดอวด
อืม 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 แม่น แม่น อืม อืม แม่นแม่นแม่น ว่า ว่าแต่งใหญ่แต่งโตโพด
อวดจังซั่นเออว่าแต่งไงแต่งโตเกินหมอลำว่าซั่นว่าไปโอ้ยจะเป็นเจ้าเจ้าบ่เห็นตอนเขาหาเนาะ
อืม แต่เราเข้าใจเพิ่นนะว่าเป็นหยังเพิ่นคือจัดใหญ่ เพราะว่า
อืม
หนึ่งแหละ แขกที่มาร่วมงานก็คือระดับจังหวัดเลยเป็นผู้ว่าแหน่หยังแหน่เนาะ
แขกแต่ จังหวัดแม่น ระดับจังหวัดระดับ
แล้วก็เป็นศิลปินระดับประเทศก็มาร่วมงาน
แม่นระดับประเทศก็มา
แล้วอีกอย่างคือเพิ่นก็แค่แฟนคลับที่มาร่วมงานทุกคน
มันก็ต้อง เออ
เพิ่นให้เกียรติทุกคนเลย
ใช่ ให้เกียรติทุกคน
อ่า
อืม
นั่นล่ะ อย่างโต๊ะจีนอย่างอาหารเพิ่นก็ยังเฮ็ดให้พอให้แบบว่าเพื่อแฟนคลับที่จะมาอืม
เออ แม่น จนเหลือพู้นแหละเออก็คือต้อนรับอย่างด
เนี่ย อืมแต่
ี ตั้งแต่งานเช้างานเย็นก็รวมๆกันแล้วก็เพิ่นมาหาหลัก
อื
อืมเพราะฉันได้ยินมาจั่งซี้
มแค่จัดงานนี่เนาะค่าจัดงานเนาะ
แม่น
ก็เข้าใจเพิ่นนะแล้วเพิ่นก็เป็นเป็นสองคนที่เก่งเป็นระดับผู้บ่ริหารเพิ่นหาเงินมาขนาดนี้แล้ว
เออ เก ง ใช่ ใช่
แล้วก็ปีปีหนึ่งเพิ่นหาเงินได้จักบาทหมู่เจ้าคิดเบิ่งแล้ว
แม่น อืม
เนาะแล้วเพิ่นใหญ่เป็นผู้ใหญ่แล้วแหมเป็นระดับผู้บริหารเพิ่นก็ต้องรู้วิธีเก็บการเก็บเงินน่ะหลายๆอย่างเราอาจจะเห็นศิลปินหมอลำเนี่ยจะเลือกที่จะใช้เงินไปทางอ่า
ใช่ใช่ แม่น อืม ใช้เงินอืม
ซื้อที่ดินซื้อบ้านสร้างบ้านจั่งซี้ไว้มากกว่าเนาะเพราะตรงเนี้ยจะได้กำไรในอนาคตไง
ใช่ใช่ ใช่แต่เขาเก่งนะ
อืม
ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆเลยนะเพราะว่า
แม่นแม่นแม่น
ทั้งเป็นหัวหน้าวงเออทั้งสองคนเลยเด้ล่ะเอออย่างแอนเนี่ยออกมาเป็นนักร้องเดี่ยวใช่ไหมมาทำวงเป็นแอนอรดีแบนด์อย่างเงี้ยงานก็เยอะไปออกแต่ละทีมือหนึ่งก็เท่าไรงานแบืบอืมแอนเนี่ยก็คือแฟนคลับก็เหนียวแน่นแฟนคลับก็เยอะบัดนี้มาบวกกับบอสบอยสร้างวงหมอลำใหญ่มาอีกแล้วแถมใจดีอีกเด้เป็นหัวหน้าที่ใจดีเวลาได้เงินได้หยังมาได้ติปมาหน้าเวทีเพิ่นก็เอาไปแจกอันอัน
อืม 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 อ ม แม่น อืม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  แม่นแม่น ลูกน้องแม่น
ลูกน้องเห็นบ่แจกเบิดทุกคนเลยเด้เออไปแบ่งกันเบิดเลยบ่มีว่าผู้นี้ได้หลายผู้นี้ได้น้อยก็คือเท่ากันเบิดเห็นบ่อยๆเลยเด้ที่เพิ่นเอาออกออกมาน่ะอืมนั่นแหละ
อืม อืม อืมอันนี้ข่าวนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวสยบดราม่าเรื่องว่า
อืม สยบ
เรื่องเพิ่นเช่าสินสอดมาเพราะว่าหยัง
ใช่
ก็มีเงินปานนี้มีบ้านมีรถมีที่ดินมี
อืม เออ เออ พอสิไปเซาเฮ็ดหยังหยัง
ล่าสุดได้สร้างโรงแรมสร้างบ้านจัดสรรแหน่หยังแหน่อู้ยเงินมหาศาล
เออแม่น สร้างโรงแรมน่ะบอกเพิ่นว่าเพิ่นกู้มาจริงเพิ่นสู้กู้มาสิบล้านแต่ว่าตอนนี้เพิ่นสร้างไปยี่สิบห้าล้านแล้วยังบ่แล้วอยู่บอดบอยแล้วว่าเออแล้วเว้ามื้อนั้น
อืมอืม โอ้ อืม อืม
แล้วที่นี่คันแม่นว่าอ่าเพิ่นสิไปกู้มาเพิ่นสิมีเงินซื้อบ้านในกรุงเทพบ่จะว่าในบ้านในกรุงเทพอีกจักล้านจะว่า
อืม อุ้ยแพงเด้อหลังใหญ่ปานนี้เด้อ
เออบ้านจัดสรรอีกอืม
อืมหลายสิบล้านนะ
เออนั่นแหละ
บ้านหลังเนี้ย
อืม
เท่าที่มองด้วยตาเปล่านะแล้วอยู่ในกรุงเทพนะ
นั่นแหละ เออหลายล่ะเนาะแต่ว่าก็หลังใหญ่อยู่นะเออ
อืม แต่ก็บ่เป็นหยังดอกครับผมผมเชื่อว่าแฟนคลับบ้านฮัก
อืม
เอ บี กะเพิ่นเข้าใจและเพิ่นก็ฮักและก็สนับสนุนแอนกับบอยแบบนี้คนที่ไม่เข้าใจเราก็ไม่ต้องไปโฟกัสไม่ต้องปล่อยผ่าน
เข้าใจ ใช่ เออ
เพราะว่าบ่ได้มีส่วนใดส่วนเสียหยังกับเฮาจั่งซี้แหม
อืม
เฮาแค่คนที่ฮักเฮาดีกว่าจั่งซี้เนาะ
อืม
เอ้าล่าสุดนี่เด้แม่แตนกับแม่แตนแหม
เออ โอ้ยจะเป็นมาซื้อขายกันเนาะจะเป็นเป็นแบบเหมือนคู่สร้างคู่สมแล้วแม่ก็มาชื่อเหมือนกันแล้วก็รักกันอีกเด้เห็นโมเมนต์เพิ่นเอาลงหมื่นเศร้านี่ฉันเห็นช่องช่องแม่แม่แตนยายสวยน่ะเออเอาลงว่าเพิ่นเล่าความฝันเพิ่นขึ้นบ้านใหม่ลูกเพิ่นเนาะพิธีของคนอีสานโบราณน่ะเขาจะมีการนอนนอนแล้วก็ห่มผ้าแล้วก็เหมือนว่าให้มันข้ามคืนเอา
อืม อ่า อืม อืม อืม
นอนเอาฤกษ์เอาชัยให้ลูกแหมแม่สองคนเพิ่นก็มานอนนำกันแม่บอดบอยกับแม่ซอแอนก็มานอนนำกันแล้วก็เพิ่นก็คลุมโปงเพิ่นก็ตื่นขึ้นมาเอ้าเล่าความฝันให้ฟังแหน่คนถามจั่งซี้เพิ่นก็เลยตื่นมาอู้จะแม่นข้อยฝันดีเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้อันผู้แม่แอนน่ะเพิ่นก็ว่าข้อยฝันเห็นแก้วลอยมาสองดวงจั่งซี้นะ
อืม อืม อืม
ผู้แม่บอยนั่นเลาก็ว่าข้อยก็ฝันเห็นพระพุทธรูปสององค์อย่างงามเลยจั่งซี้นะเพิ่นก็เลยว่ามาเด้อน้องโรเล็กเพิ่นว่าจั่งซี้เออมาเด้อมาคู่แฝดเด้อเพิ่นว่าฟ้าวมา
อืม อืม เอ๊ะ อ้าวหรือสิมาหรือสิมาแฝด
ก็นั่นแหละ
เพราะฝันคล้ายกันมาก
แล้ว แล้วเออแล้วทุกคนก็ลุ้นลุ้นมากๆเลยฟ้าวมาเด้ออยากมาทั้งทั้งแม่ทั้งสองคนนั่นแหละเออแล้วก็ลุ้นทั้งคนถ่ายทั้งอิหยังเพิ่นก็พากันหัวแบบว่าอุ๊ยโมเมนต์นี้น่ารักมากเลยนะครอบครัวแบบว่ารักกันแรงทั้งเขาเอิ้นหยังเกาะแม่แม่ย่ากับ
อืม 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 ก็ไม่ย่ายไม่ย่ายก็ไม่เฒ่าไม่เฒ่าอืม
แม่แม่ยายบ่แม่เฒ่าแม่เฒ่าเออก็คือรักกันดีแล้วก็แบบ
อืม เป็นครอบครัวที่อบอุ่นเนาะอืม
โมเมนต์แบบเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากครอบครัวสองครอบครัวนี้มาหากันน่ะเออนั่นแหละอุ๊ยฉันก็อยากให้มีข่าวดีเร็วๆฉันก็ลุ้นแล้วลุ้นอีกอยู่
ผมคิดว่าน่ะ น่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ล่ะบ้านอัน
อืม
บ้านฮัก เอ บี สิอาจสิได้ผูกแขนหลานเร็วๆนี่ล่ะ
แม่นบ่เอ
อืมบ่แน่เด้อบ่แน่เด้อพี่น้องเด้อ
อเนาะ เดี๋ยวนี้เพิ่นอยู่นำกันบ่อยแรงเดะ
แม่นอยู่นำกันบ่อยแล้ว
อยู่นำกันดีอยู่นำกันก็ตอนนี้เพิ่นก็ on tour กรุงเทพแม่นบ่ช่วงนี้
แม่น on tour กรุงเทพกะ
อืม
ช่วงนี้ใจเกินร้อย on tour กรุงเทพล่าสุดก็เห็นคุณไมค์พัชรีไปรับเชิญอุ้ยม่วนคักพี่น้องเนาะอ่ะก็ฝากผลงานในสนาฝากติดตามหมอลำใจเกินร้อยเนี่ยที่จะปิดฤดูกาลในเร็วๆนี้
อืม เออๆๆๆแม่น อืม อืม ฝากติดตาม วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ก็คือวันเกิดบอสบอยพอดี
อ๋อ อ๋อก็ปิดฤดูกาลในวันนั้นเลย
แม่นปิดอยู่บ้านเพิ่นนั่นแหละเออ
ครับผมกับฝากแฟนคลับแฟนเพลงแฟนคลับของบ้านฮัก
อืม
เอ บี แฟนคลับของบอยศิริชัยใจแฟนคลับใจเกินร้อยทุกคนไปให้กำลังใจ
อืม แฟนคลับอืม
อ่าทั้งบอยศิริชัยแล้วก็สมาชิกของใจเกินร้อยทุกคนแล้วก็แอนอรดี่นำเด้อครับผมไปให้กำลังใจหลายๆเด้อเมื่อปิดฤดูกาลอยากให้ยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้แล้วก็เริ่มต้นฤดูกาลหน้าเรามาจับตามองกันเข้ามาให้กำลังใจกันว่าหมอลำใจเกินร้อยจะ
อืม แม นแอนอรดีอ่า ค่ะ อืม อืม
ปรับเปลี่ยนไปในทิศทางใดจะสร้างเซอร์ไพรส์อหย่างให้เฮาแฟนคลับแฟนเพลงได้รับชมกัน
มาเปลี่ยนอีหยัง แม่น
มารอลุ้นกันครับอ่ะสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนกับศิลาไปแล้วเนาะ
อืม ค่ะ
อ่าไปไปละครับบ๊ายบาย
ไปละ